อัดให้โจให้ดูเป็นขวัญตาก่อน เดินมา
ดูแค่ตาเมื่อกี้สวยเมื่อกี้เดียวมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้แม่งให้เราแพ้หลายทีโมโหเออ
กิน
เล่นเบี้ยสุดตัวเฮ้ยปะโถไม่เห็นมีอะไรนะกอไก่
สุมานาถาไม่น่ากลัว
เออโอ้โห
สูงเลยนะ
สุมานาถา
โอ้โห โอ้โห อะไรอยู่งั้นแหละ
อ้าว
ทำไมอ่ะพี่อย่างน้อยผมมองสุดมานี่ก็สบายแล้วสบู่แล้วด้วยนี่มีอะไรในกอไผ่โธ่ แพ้หมดดีไม่ดีหมดเว้ย อ๋อ เฮ้ยเขาทำอะไรวะ มันจะล่อกูวะยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ยหามังกร
ม้ามังกรม้ามังกรหรือม้าขี้โลก ฮะ
ระวังติดโรคนะโจ
ม้ามังกรหรือม้าขี้โลกอยากรู้ต้องขึ้นไปทำไมวะไปกินเรา
มานี่ก่อน
กินเรามานี่เหรอ
อืมไม่มีตาเดิน
กินเรา โอ้เดี๋ยวใจเย็นพี่ชาย กินเราก็ขึ้นมานี่ปล่อยเขาปล่อยเขาก็ เรานั่งกินพี่เขาจะมาลุก
อันนี้มันไปเกาะเบี้ยตัวกลาง หรือว่าที่มันเบี้ยตรงได้
เขามาลุกเรา ยืนก่อนแป๊บ
เอาเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดินไปแล้ว
ยังไงยังไง
เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
พี่บอกผมเอานะพี่
อ๋อ เฮ้ยมาคีโล
พี่บอกผมเอานะ
เฮ้ยกดเออกดวะ
โอ้
เออ กดเลย เขาแย่มานี่วะ พังไปก่อนวะอ๋อ พังวะ
ครับ
พังก่อนวะพัง
คอมเนี่ย
ฮะ
ไงไงคอมอันนี้
ก่อนวะ
เออข้อมจะไม่กินด้วย
พังก่อนวะ พังก่อนวะพังก่อนวะ
ต้องกินเบี้ยกลับมา
เออ เออคิดเองไง
ใช้เบี้ยใช้เบี้ยเยอะสู้
คิดเองคนเดียวไง
สามสองสามสองอะได้เบี้ยไง
แค่นี้ก็แค่นี้ได้เปรียบมันเยอะแล้ว
เออ สามสองคิดเองเออเองเออเออเออสามสองเดี๋ยวก็รู้
กินสามสองกินเบี้ยกินเบี้ยกลับบ้านได้เลย
ทางเบี้ยมัน
เออ มา กินเปล่ากินเรากินเราไม่จบรอดมากกว่า
เบี้ยมันพังแล้ว
เขาคิดเองเออเองอีกแล้วเว้ย เออน่าเบื่อ
แล้วเขาไม่ใช่สอนเบี้ยมันหรือไงวะมันเลยเร็วนี่ แต่ว่าเราเล่นได้หลายแบบ
เออมาเด็กไม่มาก็สวนก็ไม่เด็ก เฮ้ย หินปูนคีโร่เขาจะมาล่อเราเราเว้ย
ก็ดีเหมือนกัน
อ๋อ
เขากินสดๆอ่ะกินแบบไม่ต้องมา
อ๋อกินสดสดวะ กินสดสดวะ ทางบ้านเราดีกว่าพี่ชายเอ้ยเขาจะมาล่อกูอย่างเดียวเอ้ยไปประตูเอ้ย เออวะ เออโอ้โหย่องมางั้นใครไม่เห็นเฉยๆหรอกแค่มองดู
เฮ้ยทำไมเขาทำทำไมเขาทำตัวเยอะ
แค่แค่มองดูแต้มอื่นเฉยๆว่าอันไหนมันดีไม่ดี เนี่ยหมดแพ้แพ้หมด
ก็ อะไรนะ
เดี๋ยวเอาเม็ดไปเส้นด้วยมันไส้แล้ว นะพี่ชาย
มันทำได้สองแบบอ่ะ
เออเม็ดไปเส้นเดี๋ยว เราจะใช้ทางลาดยางจัดการเขา
ตกหน้าม้าให้เลยเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัว
อยากเห็นเลือดอ่ะ
เออน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเออน่ากลัว
รู้ว่าเดินยังไงเดินเดิน
แอบไว้ไม่ให้มาเว้ย เออน่ากลัวจังเลยน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัว เออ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  เออจะล่อเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า เอออย่าอย่า
นี่ไม่ได้ใช้เนาะกดไปมันก็ไม่ตายหน้าด้าน
เออเออเออ
ยกเว้นมันจะโคนหมกเข้ามา
เออ เฮ้ยเฮ้ยจะล่อเราเดี๋ยวเว้ยเฮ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 ้ยกดไปไม่ตาย มาได้ไงกดไปไม่ตาย นะ ทำไมเขาพูดมาไม่ถูกต้องวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องโยนให้เรากินหมดกระดานแน่เลยแก๊ปดูท่าทางไอ้โจนี่
เฮ้ย พูดจาม
ของม้าขาด
ไม่ขาดหรอก แต่เขากินไปก่อนเขากินมา
เอาม้าผมไม่ได้
ต้องรู้เขา
เออ
มัน
ปล่อยเขาปล่อยเขา
คำถาม คำคำถามนี้ใครต้องตอบคนตอบไม่ใช่พี่ใช่ไหม
อ๋อ ฮะ
ทำไมต้องผม
ถูกอะไร
จะเป็นจะเป็นให้สองเบี้ยสองเบี้ยสองเบี้ยผูกตาเลย กลัวไม่เสียเปรียบอ่ะ
น่าเบื่อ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 
เดินหมากตานี่กลัวไม่เสียเปรียบ
อะไรมาเบื่อ อะไรมา
โจบอก
แล้วแล้วก็แต้มต่อไปก็รอ
เออ
โจบอกพี่ผมไม่ยอมเปิดหน้า
อยู่
เออ
แรกกับโจเลยอ่ะ
นี่ไงมาเด็เดี๋ยวหน้าบวมหมดแล้วเออเดี๋ยวก็รู้กินไม่กินแหมพูดโมโหแล้วเว้ย
เอากินเข้าไป
อ๋อมาเดี๋ยวมาเฮ้ยมาขี้ลูก มีอะไรหรู
กินกินเม็ดเนี่ยมีอะไรเปล่า
เออ
ใส่เรืออีกต่อมากิน
มาไล่อะไรเออ เนี่ยทำอะไรไม่ได้ละเออเออ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะซวยแล้ว
มาขี้โลก
เดี๋ยวมันมันกำลังจะซวยแล้ว
มาสวยเออสวย สวยเว้ยสวย
เสียงทุกคำ
สวยเถียงทุกคำเออนี่รู้สึกตาบุญนะไม่ไม่ไม่นะพี่นะเออ มาขี้โลก
ไม่ได้ซ้อมเลย
เอา ตาใครเดินพี่
ลัปปี้
ตาผมเดินนะพี่ ให้กินเป็นเบี้ยคู่ดีกว่าเว้ย เฮ้ยจะล่อมาได้เลยเรา เราบอกเพื่อนเราว่า
กินจังหวะเออว่าเพราะเดินสองลงมันได้ผูกสองสองแต้ม
จับกินม้าเขาเลยเนี่ย
ใช่ไหม
เหรอ
จับกินม้าในวางนั้นไป
เอามานี่
ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ได้กินสองแต้ม
มันขาดเลยเด้ต้องกินนี่
ฮะ ไปไหนครับ
เอาสมมติว่าเขากินเนี่ยแล้วทำไง
แล้วเรือล่ะ
เรือนู่น
เอาเปล่า
เอา เอาเอาเอา เอ
แล้วพี่ไม่กินก่อนอ่ะ
อ
เรือเขาอยู่นะ
พี่ไม่ไม่มาผูกก็ได้เลยมาผูกก็ได้
ไม่
ขยับก็ได้
กินอะไรเอาตัวไหนกิน
เนี่ยอ๋อกินเรียมใช่อ๋อเรียม
เรือเขากินดิ เฮ้ยอย่างเงี้ยการเงี้ยจะน่าจะโดนได้เลยว่ะแก๊ปได้โดน
ตั้งนานแล้วล่ะ
ลุก
เอาไง
กินเราอะเกลียดคิดว่าเวียนหัวเว้ย
พี่ไปล่อไปล่อไปล่อ
เกลียดคิดแล้วเว้ย
เกียดคิดหรือไปล่อ
ไปล่อ
มา
ไปล่อหรือขี้เกียจคิด
สองหนึ่งก็ได้นะพี่เมื่อกี้ได้สองมาชุดหนึ่งแล้วอ่ะได้ยังยังไม่ได้
เออ ขี้เกียจคิดเว้ย เราเดินไม่ค่อยดีเลยเฮ้ย
ให้มันกินเหลือสอง
โอ้กูฟรีเว้ยแย่เว้ย
เออ ไม่ฟรีนะ
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเขากินเราฟรีนี่หว่าแย่เว้ย
กูเนี่ยให้ไปเลย
เออให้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 
ไอ้ตะกี้เขาล่อแล้วจะเปิดลูกตรงนี้เพราะว่าจะใกล้เรือเขาไปสองหนึ่ง
เออ นี่ไง ลุกอยู่หัวบวมตุยอ๋ออย่าเกเรจะเอ๋ไม่ชอบ
ที่มันหัวมา
เอออย่าอย่าอย่าเอาเอากินมา
โคนกินเนี่ย อย่างนี้มันเข้าง่ามไง
เออ เออเออเออ
อย่างนี้มันเข้าง่าม
ก็ให้มันคืนไปบ้าง
เออ เออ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 เฮ้ยจะมาลุกกูวะ
พี่เอาโคนกินมันไม่ได้เข้าง่ามเลย จ้ะ
เออเข้าง่าม
ม้าม้าใช่ไหมโคนกินเขาแบบไม่ได้เข้าง่ามเลยอ่ะ
เข้าง่าม เข้าง่ามใช่เข้าง่ามเข้าง่ามเข้าง่าม
เอออย่างนี้มันเข้าง่ามเลย
แต่อันนี้ก็น่าจะ
โวยก่อน
อยู่นะ
ไม่อยู่ได้ไงพี่เสียโคน
กินไปดิ
แล้วยังไงคู่นี้ตีตกไม่ชนะเหรอวะ
เออ ใช่ใช่ใช่ไม่ชนะพี่
คู่นี้
ใช่ถูก
คู่นั้นถือว่า
ถูกถูกพี่พูดถูกเออ
จ้ะ แต่ตามหลักพี่ไม่น่าเสียโคนเนี่ยแต่ไม่ไม่น่าเสียฟรีไง
ถูก
ถูกไอ้นั่นนะถูก
ต้องจะล่อกูท่าเดียวแล้วบอกพี่กันเออ
ก็ได้
มันจะได้มันจะได้หวือหวาหน่อย
แต่เป็นตัวอ้วนสู้โดนผอมเลย
กินอ่ะ
ฮะ
ถ้ากินอ่ะ
จ้ะเขากินหมากพี่ได้เปรียบครึ่งครึ่งหนึ่งไง
แล้วแล้วทำไงอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ
กินแล้วม้าไปจับตรงเนี้ย
ม้าไปจับเขากินม้าเราเลยเอาม้าตากม้าเลย
นะ
เอาม้ามาจับเนี่ยเขาเอาม้ากินเราเลย
ที่กินม้าเขาก่อนอ่ะ
พอมาก็เรือกดนี่ไง
ก็กลับมาลุกกันเดี๋ยวกินลุกกลับมากินลุกตรงนี้
ฮะ
ไม่ได้ก็ทำโดนม้ามาก่อน
มันน้อยนะพี่มันเป็นเยอะเราเยอะเลยนะ
มันก็เสียเรือได้มาพี่ก็แพ้
ถ้าโดนม้ามันพี่จะแพ้
เรากินเนี่ยสมมตินะเรากินนะเรามานี่นะเขากินเราใช่ไหมเรากินเขากินเราก็แพ้เลย
เรากินไปแพ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่างนี้ ถ้ากินได้เลยนะ
เออไม่ได้เออ
โคตรได้
เอาเอาแต้มพี่เขาดีกว่าไหม เหนื่อยใจวะ
ต่อม้า
ต่อมาเหรอ
ต่อม้าเหลือคน
เนี่ยนะ
โอ้ยต่อม้า
เออจะเหลือดีไว้เอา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 ไว้
ถ้าเป็นต่อม้า เนี่ยต่อม้าตรงนี้
ไหนต่อมาไง ต่อมานี่อุ้ยเบี้ยเขาเหลือเยอะนะพี่นะ
ทำไงได้อะ ก็ยังเหลือโคนเนี่ย
เจอช่างเขาทำแม่งกินไปนู่นอ่ะ
ตั้งเรือน้ำแตกด้วย
เออ เหลือไม่ได้วะถ้าเรากินเขาอะ กินปุ๊บ เขามานั่นเรามานี่เขากดเราเหรอ ไล่เรือพอไล่เรือกินนี่กินนี่เราแพ้เลยพี่ ไม่ดีวะ โอ้ยแม่งรำรำคาญ ต่อมาวะ ต่อมาไหวเนี่ย มากิโลจะมาล่อกูซะแล้ว เออ เฮ้ยโดนกินฟรีเว้ยโอ้แย่เว้ย อ๋อ โอ้บวมตุ๋ยเว้ย เฮ้ยล่อเราเว้ยเอ้ยใช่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  ลุกอยู่ ลุกอยู่ที่รัก ยอมยัง
นะ
ยอมยังที่รักเออ เออ เออล่ออะไรเราวะ ทำไงวะเราจะชนะเขาได้วะ
หาตาลูกเจอแล้วนี่ ไม่ธรรมดา
โอ้ย
จับกินมา
นี่
ฮะ
จับกินมา
อะไรจับมา
ในตัวล่าง
นี่เหรอแล้วมันไม่ขาดเหรอ
จับตรงนี้
เออเขาจะไปไหนวะ ไม่ได้พี่เขาจะไปไหนเต้ยกินไม่ได้เอาดีเขาเชื่อพี่เขาไว้ เชื่อพี่เขาว่าเรามาด้วยกันเลยเว้ยพี่ เรามาด้วยกันเว้ยเขาจะล่อเราเว้ยอย่าเกเร ไม่ล่อเราเลยเว้ย เขาล่อเราท่าเดียวเราต้องบอกเพื่อนก่อน หมาขี้โลกนี่จะมา หมาขี้โลก
เฮ้ยอย่าเสียบปลั๊กเลย
ไหนอะ
ลงนั้นน่ะตอนนั้นตาเจ็ดอ่ะ ตาเจ็ด
นี่ไง
อะไรนะ
เอ้าเดี๋ยวข้าว
มันคืออะไรนะ
จับบัง
แต่ละคน โอ้ยเหนื่อยใจเว้ย
ไงพี่
ไอ้หมาขี้โลกจะล่อเราซะแล้วมาหงายไม่ได้
ฮะ
พูดแล้วโมโหว่ะ
อ๋อไม่เนี่ย
เออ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  หายไปเลย อย่า ขอร้อง ทำให้มันดีๆ อันนั้นแพ้หมด เออเออ เออ เออเออเออ เออ อย่างน้อยก็เป็นอย่างนี้นะดีใจ
เฮ้ยยังไม่ได้เดินเลย ไหน
ต่อเรื่องต่อหน้า
เฮ้ยมาต่อสุ่มสี่สุ่มหกไอ้โคนเราแม่งไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวเราไปกินฝั่งนู้นนะเราไม่หงายนะยังหาเหมยได้นะฝั่งนี้แย่เขาแล้วพี่ชาย ใช่ป่ะ เฮ้ยจะรอ
เริ่มดูดีแล้วเริ่มไม่ได้
อ่ะ เอาเดี๋ยวพี่พูดนี่เดี๋ยวเขาไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไร ลงคนเธอแล้วทำไงได้
มันหาเจอ
ทนตัวแต่ใจ
มันหาเจอแล้วพี่
มันไม่ยอม
มันหาเจอแล้วอาจารย์
ลงคนเธอแล้วนี่เลยลุกเข้าไปแล้วหัวบวมเลยวะ เออ มันจะล่อเราท่าเดียวเลยเว้ย เฮ้ย เออ อ๋ออ๋ออ๋อ ว่าทำไมเรามันเก่งอย่างนี้วะ น่าเบื่อ เออ เออเออเออ อันตรายข้างหมดยาเราเว้ย เออเรียบร้อยพี่ชาย นี่ไง นี่ไง จากนี่ทำไง
ซ้อนข้างบนเลยไม่ดีอ่ะ ซ้อนนู่นเลย
ร้อนเลย
ซ้อนนู่นเลยกันเรือเขาเดิน
ดีมีเหตุผล พี่ชายพูดมีเหตุผล โอ้เออเออ เออ มาขี้โลกจะมาล่อเรา อยู่ มาขี้ลูก มาขี้ลูกจะมาลู่ ยอมยังพี่โอ ถ้าเราได้ฝั่งนี้เราชนะ เล่นเฉียบเอ๊ะตัวล่อเราอยู่ ไปเว้ย ไปเว้ยเฮ้ยตัวล่อเราเร็วเรา เฮ้ยทำหายเว้ย เมื่อกี้เมื่อกี้มา เมื่อกี้มาชนะแล้วเรามองไม่เห็น
เม็ดขาด
ฮะ
เดี๋ยวลุกกินเม็ดเม็ดขาดป่ะ
เออ ลุกอยู่ เออ
มีอะไรเหรอ
ไม่มีครับพี่ชาย ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ยังไม่จน
ไม่จนก็ไม่เป็นไรอยากเขาทำอย่างอะไรปล่อยเขา เออ
ยังเขาหงายเหรอยังไม่จนนั่นน่ะ
โอ้ยแล้วแล้วแต่เขา เออไว้หงายก็มาลุกปล่อยแต่เขาทำอะไรปล่อยยอมทำอะไรไม่ได้ โอ้ เออเราไม่ได้หงายแต่ไอ้ที่ล่อเราอยู่แล้วไว้แล้วบอกเล่นกันไว้เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ซ้อนเรือได้ไหม
เออ
ซ้อนเรือทันหรอ
นี่นะ เขายังมาไม่ได้ตัวเนี่ยเขายังขวาเลย
เสียปัก
เดี๋ยวเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่นี่นะ มาซ้อนเรือ
เราเริ่มเสมอเพื่อเชิญแชมป์
เออ
ฮะ อย่าพูดอย่างนั้น
ถ้าเขามามาต่อตานี้มาที่เที่ยวตรงนั้นมันจะ เที่ยว
อย่าพูดอย่างนั้น
ตบตรงนี้ไม่ได้
ไป
เช้า
ตัวเนี้ย
เอามือออกไป
อย่าอย่าเกเรน้องไม่ชอบ เอออะไรวะ กินเราทุเรศ
ยังไงมันก็ต้องโดนเสียบปลั๊กไม่เหรอวะ
ก็ต่อเรือไป เขาต่อเรือพี่ไปนำพี่โจ
มันไม่ต่อต่อเลยเดี๋ยวมันมันคู่นี้มันเกิดเรื่องน้องเลยเนี่ย ถูกไหม ก่อนจะบิดมาปั๊บ
เขาเดินแต้มนี้เขาเดิน
สมน้ำหน้ามันแล้วมันเราเรา
ความจริงพี่โดนโดนกดกดอยู่ตานี้แหละพี่พี่ยังเหนื่อย
พี่น่าจะแพ้แล้วความจริง แต่
ขยายโคนดูแล้วนะเขาไม่ยอมขยายโคน
ไอไอโซดูรายการฟ้ามีตาหรือเปล่าคนดีๆเขาเลยรอด
กินเลยไม่มีฟ้ามีตรงมีตาเตออะไรทั้งนั้นแหละ
โอ้โห
ม้าฝาก
เออ เดี๋ยวทำไมอ่ะ
เข้าไม่อาบ
เป็นเรื่องมันมากมา
อ๋อมันมีโคนนี่มันก็
เอ้ย
นั่นได้
พี่มีเบี้ยมีเบี้ยพี่ได้สอง
มากูกลายเป็นหมา กลายเป็นหมาที่โลก
เดินนี่เลย
มันเจ้าได้อยู่
มานี่เหรอเขามานี่ทำไง
นะ
เสียทีเดินไง
มานี่เราก็กินตัวนี้เนี่ย
กินไม่ได้เขาขุนตีหนีบไง
ฮะ
เขาขุนตีหนีบไง
ตีเราก็กินเม็ดเข้าเดี๋ยว
เม็ดอะไรอ่ะ ไม่ได้พี่เขาตีดิ
เข้าไปกอดอ่ะ
เอออันตราย
เออนอกจากเรือตีเอาเรือตีกินไม่ตี
ปล่อยเขาไปก่อนเขาอย่าทำอะไรเขาไม่มีหรอกเดี๋ยวเขาหมดแรงแล้ว
ก็เลย
เออ
เพราะไอ้คือถ้าตีคืนเดี๋ยวมันหงายไง
เออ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 
ตอนนี้ตอนนี้ม้าออกไม่ได้แล้ว
เออ เออ
อ๋อถ้าบางบางตานี้เดี๋ยวมันมากดมันมาก็ได้
เออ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  เออเออ
ม้ามันออกตานี้ได้อยู่
เออ ม้ากูกลายเป็นม้าขี้โลกไว้เอาไว้ปล่อยมันเออเออ
พี่เสียเม็ดไปรักษาเม็ดไว้
งั้นถ้าเราบังเนี่ย
ไม่บัง
เออเออ
ก็กินเลยพี่
เออ เออเออเออ
กินเอาผมไปอยู่ข้างเบี้ยไว้
เออ
แล้วพี่ก็เล่นชุดนี้
มัน ถ้าเราบังเนี่ย
ม้าม้าก็ออกเลย เนี่ย
เข้ามันก็ไม่ดี
เออ
ก็นี่ไง ยืดนะ
เออ
แล้วเราบังใช่ไหม
เออ
บังใช่ถ้าม้ามันนี่นะ ถ้าครอบนี้ยืด เราบังก็จะเวียนไปเวียนมาอย่างเงี้ยนะ
พอได้ยังเราได้หงายที่เขาเราก็แพ้
พี่กินเลยให้เขากินเม็ดไปแล้วผมไปยืนข้างเบี้ยแล้วพี่เอาหงายชุดนี้ไปด้วย
อ๋อ
เออ เออเออเออ
กินตรงนั้นยังไง
กลายเป็นม้าม้าเราม้ากลายเป็นม้าเราม้าขี้ลูกเว้ย
จะได้ไม่เสียสองตัว เสียเม็ดตัวเดียวพี่ไปเสียสองตัว
เออบอกเขาด้วยว่าเสียกี่ตัว
ตัวนี้ไม่หงายที่มันทำให้เราไม่กิน กินกัน
เขาไม่หงาย เขาจะเอาเรือเนี่ยตีกินไม่กิน
ไม่ตีกินตอนตีก็กินหงายได้ไง
อ๋อใช่
ตัวนั้นมันเรายอมให้มาตัวนี้มันจะ
อ่า
เนี่ยพี่เก่งนะจริงไม่อยากเล่นด้วย
เจ้าไง
เออจะล่อเราท่าเดียวเลยเว้ยแล้วบอกเพื่อนกันนะ
นะเราพยายามคิดว่าจะมานี่ใช่ไหม
อืม
ลุกปั๊บ
เออ ผมเก่งจริงว่ะ เขาจะล่อเราอย่างเดียวเลยเว้ยลูกพี่เขาเออ
เออเขาก็
คิด
ก็จะล่อเรา
กิน
ลุก
เราจะทำยังไงก็ช่างนะแต่คุณต้องรักษาที่เราไว้
ลุก ลุก ลุกลุกลุก สามเดียว
อ่าคุณต้องรักษา
ลุก
เฮ้ยเฮ้ยกินหงายดิ
เออถ้าเขากินลูกอย่างนี้ก็สบายใจ
กินหงายดิ
ไม่ใช่เออใจเย็น
เออถ้าอย่างนี้ก็สบายใจพี่
หงายเหรอ
ลุกอยู่
ลุกอยู่
ไอ้เออกิน
เออ
อย่างนี้สบายใจ
ไม่จะหงายอ่ะอ๋อหงายได้ขู่เหรอ
อย่างนี้เสร็จเราดิ
พิเศษ
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่ไม่กินหงาย
ฟังนะเกลียดกินก็
เอาไงพี่อ่ะ
ไม่หงาย
เกลียดกินก็กิน
ไม่ไม่
มันไม่หงายตอนนี้มันดักโคนมันกลับไม่
เออ
อ๋อ
ได้เออ
ต่อเรือทิ้งแม่งเลย
แล้วต่ออะไรต่อจากสี่สิบหกห้าป่ะ
ต่อเรือทิ้งไปเลยพี่
แทงมันเข้าไป
ต่อเรือทิ้งพี่
เออเฮ้ยมันจะมาโผล่มาเออ
เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องต่อเรือพูดทำไมแก๊ป
เนี่ยต่อเรือนะเกิน
เออ
นี่ต่อทำไม
สู้เขาไหวผมไม่ได้
โอ้ยเหี้ยต่างว่ะ
ไหวเนี่ย ไหวพี่
แล้วบอกเพี้ยมกันเลยเรา จะล่อเราเดียวเลย
กินฟรีอย่างเดียว
เฮ้ย ทำไมเขาพูดจาไม่ค่อยเข้าคุยด้วยเลยวะ
แต่กินม้าได้ไหม
มาเขาลุกเราอะ
กินแปลก
ปล่อยเขาปล่อยเขาไปปล่อยเขาอย่างนั้นปล่อยเขา
กิน
กำลังเขายังไม่มายังไม่พอ กำลังเขายังไม่พอพี่ปล่อยเขาเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอกมาเขาแพ้เราหมด มันง่ายไปหมดอ่ะ
เรือจับเลยไหม
เออ เนาะ เขา เอ้ยกินค่อยไปค่อยๆมา
มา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 แล้วโอ้โหขุนมันดูแลตัวเองได้
โอ้โหยโอ้ยคุณคุณจะไปฝากใครไว้เนี่ย
เออ มากิโลเออ จะล่อท่าเดียวเราเลย
เอาคุณฝากใครไว้นะพี่
มันด่า มันด่ากูมาขี้โลกอย่างเดียว
จะล่อเราเดี๋ยวเขาจะลุกเราเราแล้วบอกเพื่อนกันไว้
เฮ้ยเอาไงคนขี้โลกถอยไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ยเอาคนละตัวไปเอา มา มากิโล
ชอบตัวไหน
เออชอบตัวไหน
เฮ้ย ตายอ่ะไม่ดีกว่าตายนี้ เดี๋ยววิ่ง
ไอ้เหลือง
เฮ้ยจะล่อเราเว้ย ลุกกูเหรอ
ๆกินเม็ดอ่ะ
เออให้เขากินเถอะ
โอ้มันวิ่งมานี่เลยนะเออถ้าหงายได้
เออออกมาหน้าตาไปก่อนเว้ย
ตอนนี้ไม่ดีเท่าไหร่
เอ้ยเอ้ย
ผมไม่จริงเหรอพี่
เดี๋ยวลูกก่อน
ไอ้หัวผมตุยวะ จะลุกเรานี่ไง เขาเนี่ยจ้องจะเจเลเราท่าเดียวเลยเว้ย
ชนะเขาบ้างไหมเนี่ย
แม่งพูดเสียเสียหายหมดเลยเว้ยเอ้ยตอนที่ไม่
ถอยคนมาไล่ครับถอยคนเอ้ยเขากินเด็ก
เองนะเว้ย เอ้ยไม่ได้เว้ยเฮีย
มันไม่บ่นคนลุกข้างมาเลยเดิน
ถอยมาไล่อ่ะ
เดินเลยเฮียกูเบลอไปหมดเลยเว้ย
เดินมาให้กินเลยแบบนี้
ถอยมาไล่ได้ไหมอ่ะ
ไม่เอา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 
ถอยไล่ม้าดีกว่าครับ
กำลังเขาไม่พอไงเขาทำอะไรทำเลย
ไหนเรา
เออกำลังเขาไม่พอไง
แต้มเดิม
เขาจับ ได้ ทำไมมันมัน
มามัน
ไม่ไปตรงไหนเลยวะ ฮะ โมโหละ เออเขาจะไป
อ๋อพี่
ตีโป้งก่อนดิ
ไหน
จะคอมเนี่ยเหรอ
เออ
ไม่ได้พี่
คอมนี่เดี๋ยวมันมีแต้มนี้ลุกนี่
มาไป
เราตีมันก่อนทีได้ไหม ตีมันแกล้งๆเนี่ย
เอาตอนนี้ไม้มาได้พี่ ไม้มาได้เลยพี่
มาไหนเนี่ยเหรอ
ได้
มันก็วิ่งมาลายเดิมเนี่ย
ปี
ก็วิ่งหมายถึงลูกท่ากี่คนมาเหรออ่านี่แต้มนี่สวยอันนี้แก๊ปบอกให้นะครับผมไม่เห็นนะเนี่ยแต่ ผมเป็นคนดี
ดูกินเรือโคน
นี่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 แก๊ปก็บอกเมื่อกี้นี้
แต่กินเรือก่อนได้ไหม อ๋อกินผูก
กินเลี้ยวกินลุกผูก
กินผูก คนขาด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ส่งโรงพยาบาลแล้วเว้ย
เฮ้ยมันเมาอ่ะมันจะเมาอ่ะมันเมา
มันไม่ใช่แล้ว
ตาตานี้ตานี้เหนื่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแก้แค้นให้
มันเดินขุด มันเดินขุดก็หัน